สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พี่ปูจะพามาทำผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับเนาะค่ะ มาเลยมาเลย รวนหมูก่อนนะคะ พี่ปูจะไม่เน้นใส่น้ำมันนะคะทุกคน พี่ปูจะรวนหมูให้สุกก่อนเนาะ ไอ ใส่กับไอ พริกกับกระเทียมนะคะ ผัดกะเพราใส่เต้าหู้นะคะกะเพราหมูสับใส่เต้าหู้นะคะ ทุกคนเนาะ พี่ปูก็จะรวนหมูให้สุกก่อน เนี่ยเห็นไหม ทุกคนบ่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ดอกผัดกะเพราถ้าเฮาผัดกินเองเนาะ เพราะว่าหมูมันมีมันอยู่แล้ว <coughs> โอ้ย นี่ค่ะ แค่นี้ก็สุกแต่พี่ปูมักใส่พริกแห้งเลยค่ะผัดกะเพรา พริกแห้งโขลกใส่กระเทียมมันสิได้รสชาติ แบบอันนี้เลยจ้ะ อ่าเฮาก็มาปรุงเนาะค่ะเพราะว่าเฮารวนแล้วแล้วเฮาก็มาปรุงให้มันได้ที่เนาะ อ่ามาใส่พี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงโอ้ยมันบ่นิดนึงแล้วพี่น้องหูบักใหญ่โอ้ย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 มันจะเป็นสีหยังล่ะบะ <laughs> น้ำมันหอยค่ะ เบิ่งนำกันเลยทุลักทุเลอยู่เด้พี่น้อง ใส่รสดีลงไปนิดนึง เดี๋ยวมันเค็ม พอค่ะ ผัดกะเพราพี่ปุ๊ เป็นไงคะ พอเป็นแม่ศรีเรือนได้บ่น้อ <laughs> เนาะค่ะ อืม พี่ปุ๊บ่ใส่ชูรสบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้คือ ความชอบส่วนตัวเนาะค่ะก็คือ ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาลนะคะผัดกะเพราพี่ปุ๊ อืม ได้ยินเสียงบ่ พอเป็นแม่บ้านได้บ่จ้าทุกคน <laughs> พี่ปุ๊บ่ค่อยถนัดอัน อาหารไทยปานใดดอก ใส่กะเพรา <coughs> โอ้ย โอ้ย แย่อยู่แย่อยู่ <laughs> นี่ค่ะกะเพราลงไปเลย กะเพราเราก็เก็บอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะ นี่แหละ โอเคไหม แล้วเราก็ ใส่พระเอกเราลงไปค่ะเต้าหู้ทอดนะคะ ลงไปเลย อย่าไปคนแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงคะหน้าตา หรือว่าน้ำแห้งไป โอ้ย น่าทานอยู่เด้อ โทษที โทษที อ่ะ เหยาะน้ำนิดนึง เพื่อเป็นไอ้นี่ เนาะ เวลาคลุกกับข้าวเนาะค่ะทุกคนเนาะ ถ้าคนไหนที่แบบว่าเขาใส่น้ำตาลใส่อะไรนี่เนาะ ก็โอเคเนาะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ละค่ะเนี่ย เป็นแบบใดเนาะ พอเขาวัดเขาว่าได้บ่นี่แหละกะเพราพี่ปุ เนี่ยกะเพราหมูสับใส่เต้าหู้ทอดเนาะ พี่ปุอาจจะบ่ได้เบิ่งให้แบบว่าละเอียดปานใดเนาะค่ะ เนี่ย เนี่ย ประมาณนี้เนาะ มาเด้อมากินนำกันเด้อนี่คือกับข้าวเช้าพี่ปุ ได้กะเพราแล้วหนึ่งอย่างเนาะค่ะ ทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะ กะข้าวสวยร้อนๆแม่นบ่ค่ะ ทุกคนมาเด้อมากินนำพี่ปูเด้อ อันขาดบ่ได้เด้อวันนี้ นี่คือมะละกอเชื่อมพี่ปุนะคะ ทุกคน เป็นไงหน้าตา อร่อยนะคะ เนี่ยมะละกอลูกหนึ่งก็สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง ได้กล่องหนึ่งจ้ะ เย็นแล้วพี่ปุเชื่อมแล้วนี่มะละกอหนึ่งลูกจะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวมือมือหน้าพี่ปุสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะ นี่คือมะละกอเชื่อมนะคะ ถ้าผู้ใดมีมักฮุงหลายๆก็บ่ต้องอันปล่อยให้มันอันนี้เนาะเฮาก็เฮ็ดเป็นแบบเราเชื่อมไว้นะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ กินได้นานๆจ้ะพี่น้องบ่เสียเนาะ นี่แหละค่ะ นี่พี่ปูเฮ็ดนี่แหละมะละกอเชื่อมเฮ็ดให้เบิ่งอาจจะบ่ได้เฮ็ดแต่ที่แรกเนาะ ข้าวสวยร้อนๆกับผัดกะเพรานะคะ ภาพรวมแถมไข่เจียวหมูสับด้วยค่ะ ทุกคน มามามาจะมากินข้าวนำพี่ปูตอนเช้าๆเนี่ยดูภาพรวมนะคะ ขอเติมหวานนิดหนึ่งก็คือมะละกอเชื่อมค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ที่ไม่ข้ามครูให้กันเนาะขอบคุณมากๆค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ